สายน้ำไม่หวนกลับค่ะพี่น้อง มาผจญภัยกับยาสองคน หลังแคมปิ้ง เฮ้ย หลังแคมปิ้งจ้ะเขาเขียนไว้ว่าห้ามตกปลาว่าสันคือจะมีปลาหลายอยู่ดอก ตรงนี้เป็นน้ำวนด้วยนะคะ น้ำน้ำลึกอยู่เขาบอก ตรงนี้ตรงนี้ไม่ลึกนะคะ ตรงนี้ไม่ลึก ฝั่งฝั่งทางนี้ไม่ลึกแต่ว่าฝั่งทางโน้นนะคะเขาบอกว่าลึกแล้วก็ ตรงนี้จะมีน้ำวนนะคะ น้ำวน แล้วก็ตรงโน้นสะพาน จะซ้อนสะท้อนแสงอาจจะไม่เจอไม่มองไม่ชัดนะ ตรงนู้นลึกนะคะ อันนี้ทางที่ป้าเดินมา มากับมากับย่าจ้ะ <laughs> ทะลุทะลวงนะคะเดินเดินสำรวจโลก คุณผู้ชายนอนนะคะนอนนอนอยู่ที่รถ อันนี้เป็น สำหรับตกปลา นักตกปลานะคะ บ้านพักนักตกปลาแต่เขาเขียนว่าห้ามตกปลา Fiskeforbud så det.
Nå ja.
Ja.
Men du ser det.
Ja. เขาบอกตอนนี้ยังไม่ถึงฤดูกาลก็เลย ก็เลยเขียนว่าเอ่อห้ามตกปลานะคะ แต่ว่าอาจจะมีคนลักลอบตกเนาะเพราะว่าเขา เขาก็เลยเขียนป้าย เดินกลับแล้วค่ะเดินกลับแคมป์ <laughs> เดินมากับย่าสองคน เดินเข้าไปในเมืองแล้วก็อ้อมมาข้างหลังแคมปิ้ง ถ้าป้าเที่ยวป้าจะชอบอย่างเงี้ยค่ะชอบ สำรวจออกสำรวจเนาะแต่กับลุงไม่อะถ้ามากับลุงสองคนนี่ก็ นั่งอยู่แต่ในรถจนดากด้านเบิด ขับรถเบิดมือบอกให้จอดจีถ่ายรูปถ่ายคลิปก็ว่าจอดพี่น้องเอ้ย ว่าแม่นชะโงกทั่วได้ชะโงกทั่วก็ยังว่าได้จอดรถชะโงกเบิ้งหมองนั้นหมองนี้เนาะอันนี้ฉุยเลยนะผ่านฉุย ก็เลยเรียกฉุยทัว ตะกี้พายายาง ขำหินขำเหิน เรายังเก็บจมเจ็บหัวเข่าอยู่ถามว่าเมื่อยบ่บ่พะนะบ่ก็ยางต่อเสร็จแล้วสนุก สะพานไม้นะคะสะพานรักสารสินอันนี้น้ำนิ่งนะคะ น่าจะตรงนี้ที่เขาเขียนว่าห้ามตกปลานะ อันนี้ทางตรงนี้มันจะเชื่อมกับแคมปิ้งที่ป้าอยู่ อันนี้จะมีบ้านหลังน้อยๆหลังหนึ่งอยู่ตรงนี้เนาะอยู่เนินตรงนี้ สงสัยจะมีคนมามากางเต็นท์ตรงนี้นะถ้าช่วง ฤดูการท่องเที่ยวมากๆเพราะช่วงนี้มันไปปลายฤดูแล้วนะปลายปลาย summer แต่ช่วงนั้นน่าจะมีคนเยอะ แต่ช่วงนี้เริ่มน้อยค่ะ คืนนี้นอนนี้จะ เฟลิร์ดแค่แต่เฟลอ Førde Førde Camping Park นะคะ ทางที่จะไปโอเลซุน เฟอร์ Førde Camping Park จ่ายค่าจอด รถเอ่อ bobil หรือว่ารถบ้านสี่ร้อยห้าโครนนะคะ สี่สามสิบสอง หนึ่งพันห้าร้อยบาทประมาณ โดยประมาณ จอด camping จอดรถบ้านนะคะเสียบไฟเสียบอะไร มีห้องน้ำมีห้องครัวให้ใช้แต่ก็ไม่ได้ใช้ แต่ลิสเปเชียล ต้นไม้นี้ที่เกาะไม่มี เกาะที่เราอยู่ไม่มีแค่ เทรฮะ ลิตเกรน
Nei, jeg vet ikke.
ถามยายยายก็ไม่รู้นะเหมือน เหมือนมะกอกน้ำ เซซอนโอลีวะ โอลีวะ
Mm.
นี่แก
Nei, det er ikke.
แม่นบกอกบ่บ่ว่าซั่นเราบ่ทันได้ชัวร์อยู่เกาะบ่มีนะจ๊ะเนาะเกาะ เกาะของเราไม่มีนะคะ มีป่าค่ะทางน้อยเดินเชื่อมต่อกัน ฝั่งนี้ก็จะเป็น camping plass นะคะดูอยู่กลางหุบเขาด้วยพี่น้อง camping park Førde Camping Park ก็จะมีเหมือนเป็นบ้านพักด้วยนะคะสองสามห้องนอนบ้านเป็นหลังก็มี แล้วก็มีที่จอดกางเต็นท์ก็มีนะคะ หรือบางคนก็เอารถบ้านมาอย่างนี้นะคะเหมือนที่พวกป้าทำก็มี หรือบางคนก็เอารถส่วนตัวมาหรือบางคนก็เอารถลาก ลากเอ่อรถแคมปิ้งมานะคะ ก็มีมีหลากหลายสไตล์ มีนักท่องเที่ยวปั่นจักรยานมาก็มีนะคะมากางเต็นท์ ก็มีหรือบางคนขับมอเตอร์ไซค์มาก็มากางเต็นท์นะคะ ส่วนป้าก็ กางเต็นท์เอ่อจอดรถอยู่ฝั่งนู้นนะคะ อยู่เลขเจ็ดคืนนี้ อันนี้จะเป็น ที่ซักล้างนะคะที่ทิ้งน้ำทิ้งอะไรของ รถ รถบ้านนะคะ อันนี้เป็นสำนักงานอาบน้ำอาบอะไรตรงนี้นะคะซักผ้าล้างถ้วยล้างชาม นี่ผู้บ่าวมาจากอังกฤษมั้งค่ะ เห็นรถเขียนว่าตัว อี นะคะ คันนั้นก็จะเป็นแคมปิ้งนะคะ ยาวมาก ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านเป็นหลังๆ ดู ภูเขา ตะวันกำลังสิตกดิน ตะวันชิงพบน่าจะหกโมงแล้วได้แล้วมั้ง เมื่อกี้เห็นลุงเข้ามาอาบน้ำ ดูภูเขาพี่น้อง ภูเขาภูเขา พื้นที่ว่างเยอะเนาะ ว่างเยอะเหมือนกันเนาะ เพราะว่า มันไอ้นี่แล้วมัน มันเริ่มหลังๆไอ้นี่ละ เคปโนนฮะ เบนนี่ เบนนี่คาชันเรียกไหมเนี่ย เคปโนน ว่าฟนก สวนยาชี้นก ชมนกชมไม้ บ่ จัก <laughs> โอ้จัก
Nei, det er ikke sikker på om det er noe så sånn ut det herre. Det er sikkert eten.
Det, men det kommer så, ja, det sikkert kan ett, ser du fugler.
Ja, den er sikkert.
Ja. มีมี มีขี้นกนะคะ สงสัยกินได้ แต่ว่า คุณย่าไม่รู้จักนะคะ แต่ก็ดกดกลักษณะเหมือน เหมือนต้นชมเหมือนหน่วยชมพูเล็กๆนะคะ มันหน่วยชมพูเล็กๆ เอ้าลุงเปิดบ้านไว้แล้วก็ เปิดตู้รถไว้แล้วก็ตัวเองก็มาอาบน้ำ หรือแกกลับแล้ว แกน่าจะเปิดไว้อยู่ เนี่ยบางคนก็มีเต็นท์มาด้วยนะคะ แคมปิ้งกับเต็นท์มา ส่วนมากเดี๋ยวนี้เขาก็จะนิยมรถบ้านกันนะคะ รถบ้านมันขับ มันมีทั้งบ้านมีทั้งรถเนาะ แต่ว่าถ้าวอง เออถ้าลากอย่างนี้มันก็จะ หนักหน่อยนะคะ แล้วก็ ที่นอร์เวย์เรือเฟอร์ลุ่งเฟอร์รี่อะไรมันเยอะ ก็จะเสียค่า เสียค่าเรือเฟอร์รี่เยอะ นู่นค่ะของบ้านป้า ของบ้านป้าได้เบอร์ หก